การแบ่งปันอะไรที่มันคล้ายๆกันแน่นอนนี่แหละเป็นสังคมที่ผมตามหา โครงการคันนาวิลล์ของเรามีเรื่องของสังคมที่คุณภาพให้กับผู้ที่เข้ามาอยู่อาศัยอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ ผมโจ้ครับ วุฒินันท์ ดวงลาปา เป็นผู้พัฒนาโครงการคันนาวิลล์ครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณครอบครัวคันนาวิลล์เฟส1ของผมนะครับ ที่มองเห็นในคุณค่าโครงการคันนาวิลล์ของเรา โครงการคันนาวิลล์ของเรายังให้ความสำคัญกับ คุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืน ในมุมมองของผมนะครับจำเป็นต้องมี 4 ด้านนะฮะ โดยผมแบ่งเป็นอย่างนี้ครับ ด้านที่1นะครับก็คือเรื่องของสุขภาพกาย สุขภาพกายเนี่ยเวลาเราได้อยู่ในโครงการ ที่ผมพูดตรงๆจำเป็นต้อง active บ้างนะครับหนึ่งก็คือ ปลูกผัก ทำสวนจัดสวน ทีนี้ผักที่เราปลูกอะครับมันเป็นผักออร์แกนิก เราก็เอาผักเนี้ยมาประกอบอาหารมาทำกับข้าวกิน สุขภาพกายเราก็จะดีนะครับ แล้วเราอยู่ในที่ที่มันอากาศบริสุทธิ์มันห่างไกลเรื่องของมลพิษ อันนี้แหละผมว่าสำคัญ ส่วนเรื่องที่2ครับเป็นเรื่องของสุขภาพใจนะครับ เรื่องของจิตใจเรานี่แหละ ถ้าเกิดสุขภาพกายดีแล้วมันจะส่งผลมาที่จิตใจ จิตใจเรามันก็ต้องดีด้วยครับ เวลาเราอยู่ในกรุงเทพอะครับ อยู่ในเมืองอะจะต้องวุ่นวาย ต้องแข่งขันต้องเร่งรีบอยู่ตลอดเลย แต่พอเราอยู่ที่โครงการนี้ครับ เปิดประตูออกมา มองไปฝั่งไหนก็เจอแต่สีเขียวเจอผักสดๆในแปลง เจอปลาในบ่อที่เราปล่อยไว้ ผมว่าเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราโหยหานะฮะ จริงๆแล้วผมว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินคำว่าไปพักผ่อนไปแคมปิ้งไปชาร์จแบตแล้วก็กลับมาลุยงานกันใหม่ แต่เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนที่ชาร์จแบตส่วนตัวของเรา เราเหนื่อยจากการที่เราทำงานหนักๆในกรุงเทพ เราก็กลับมาอยู่ในบ้านสวนเกษตรของเรา เนี่ยสุขภาพใจมันก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นครับผม ด้านที่3ครับเป็นด้านสังคม ผมจะบอกว่าการที่เราได้อยู่ในสังคมเมืองเนี่ยหมู่บ้านจัดสรรที่มันอยู่ติดๆกันเนี่ยเอาจริงนะบางหมู่บ้านเนี่ยแทบจะไม่รู้จักกันเลยว่าเพื่อนบ้านคือใคร แต่ตรงเนี้ยฮะสังคมที่เนี่ยผมกำลังสร้างขึ้นมาให้มันเป็นสังคมที่ไม่ได้ใหญ่มาก มีแค่ 16 แปลง และมีแค่ 12 ครอบครัว ทั้ง 12 ครอบครัวเนี่ยครับทุกคนมองในเรื่องเดียวกัน คิดคล้ายๆกัน พูดภาษาเดียวกัน หัวใจสีเขียวเหมือนกัน เวลาเราเจอปัญหาอะไรตัวอย่างเช่นการปลูกผัก คนนี้ปลูกผักเก่ง คนนี้ใส่ปุ๋ยเก่ง แก้เรื่องดินเป็น แก้เรื่องน้ำเป็น ทุกคนเอาความรู้ที่มีมาแชร์กัน ผมว่าเรื่องนี้มันคือสังคมแห่งการแบ่งปัน นะครับ การแบ่งปันอะไรที่มันคล้ายๆกันแน่นอนนี่แหละเป็นสังคมที่ผมตามหา แล้วผมก็เชื่อว่าผู้ที่เข้ามาอยู่อาศัยในโครงการผมก็ยังตามหาแบบนี้เหมือนกัน อันนี้ผมการันตีว่า โครงการคันนาวิลล์ของเรามีเรื่องของสังคมที่คุณภาพ ให้กับผู้ที่เข้ามาอยู่อาศัยอย่างแน่นอนครับ อีกด้านหนึ่งที่ผมมองว่าสำคัญไม่แพ้ 3 ด้านที่ผ่านมาเลยนะครับ ด้านที่ 4 ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ เศรษฐกิจในที่ว่านี้ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงครับผม จริงๆคำว่าพอเพียงเนี่ยเราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กละตั้งแต่เล็กละว่าเอ๊ะ ความพอเพียงมันคือต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ แต่ถ้าส่วนตัวผมนะฮะความพอเพียงคือความพอใจก่อนเลย พอใจในสิ่งที่เรามีนะครับ อย่างที่เรามีพื้นที่ทำการเกษตร 1 ไร่ อันนี้ผมมองมันว่ามันเป็นพื้นที่แห่งความสุขของผม นะฮะ1 ไร่ก็สามารถพอเพียงได้นะครับ ก็อาจจะมีแปลงผักมีบ่อปลานะครับ ปลาที่อยู่ในบ่อก็สามารถเอามาทำอาหารได้ ผักที่อยู่ในสวนก็สามารถเอามาทำอาหารได้ พื้นที่1ไร่เพียงพอไหมสำหรับผมผมว่าเพียงพอนะครับ เพราะว่าความสุขของผมมันไม่ได้แพงเลย มันเริ่มจากการที่อ่ะนี่แหละ เริ่มสร้าง เริ่มออกแบบ เริ่มทำอะไร กับพื้นที่1ไร่ให้มันเกิดความสุข อันนี้ผมว่าทำได้นะครับ เนี่ยผมเลยบอกว่าคำนิยามของคำว่า เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยของแต่ละคนไม่เหมือนกันสำหรับผมเศรษฐกิจพอเพียงคือความพอใจในสิ่งที่ตนเองมี ซึ่งตรงนี้มันก็คือพื้นที่แห่งความสุขของผม เริ่มต้นที่1ไร่เนี่ยผมรู้สึกว่าผมพอใจและผมมีความสุขกับมันครับ ครับ ทั้ง 4 ด้านที่ผมเล่ามานะครับ มันเชื่อมโยงกับคำที่ผมบอกว่าคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืน ก็จำเป็นต้องมี4ด้านนี้แหละครับ สุขภาพกายต้องดี สุขภาพใจต้องดี สังคมรอบข้างที่อยู่ด้วยกันต้องดี เรื่องของเศรษฐกิจก็ต้องดี เศรษฐกิจดีก็คือเศรษฐกิจแบบพอเพียง พอเพียงในแบบที่เราพอใจในสิ่งที่เรามี นี่แหละครับ คือคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืน ตอนนี้โครงการคันนาวิลล์ 2 ก็ได้เปิดขายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ มีพื้นที่เริ่มต้นตั้งแต่ 1 ไร่ไปจนถึง 2 ไร่ครึ่ง ตัว 2 ไร่ครึ่งอะครับ ก็จะมีร่องสวนเข้ามาเพิ่ม ใครที่ชื่นชอบในการปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ ทางเราก็เตรียมจัดสรรพื้นที่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนาวิลล์สร้างด้วยใจ ให้ด้วยรักครับ